หวัดดีเจ้ากู้คน มาพบกับช่องสามพี่น้องแชนแนลแหมแล้วนะเจ้า นี่เจ้า วันนี้จะปามาดูบรรยากาศบ้านสวนนะเจ้า อันนี้จะเป๋นไก่จนตี้ต๋าเปิ้นเลี้ยงไว้นะเจ้า ไก่จนนักขนาดเลยนะเจ้า ต๋าเปิ้นชอบเลี้ยงไก่นะเจ้า แต่เลี้ยงไก่จนนะเจ้า นี่เจ้า นักขนาดเลยนะเจ้า มีแต่ไก่นะเจ้า นี่ อันนี้ต๋าเปิ้นก็ซ่อมเปลนอนนะเจ้า พอดีเปลนอนมันเสียเจ้า มันปูดนะเจ้า มันเป๋นฮู ก็เลยซ่อมนะเจ้า นี่ อันนี้ก็หลับ ต๋ามสบายอารมณ์ อันนี้ก็ตั๋วเล็กตั๋วป่วนนี่เจ้า ทำอะไรครับ เก้นทำอะไร ยังไม่นอนอีกเหรอครับ นอนหรือยัง นอนเลย นอนเลย ได้เวลานอนแล้วครับ นอนเลยครับ นอนเลย เนี่ย มาดูตาทำซ่อมเปลนั่น เปลขาด เปลนอนขาด อ่ะ ค่อยๆ ลง เดี๋ยวตกครับ เดี๋ยวตกครับ สวัสดีครับ ทำมือสวยๆ สวัสดีครับ รองเท้าอยู่ไหน รองเท้ามีไหน
นี่
อันนี้รองเท้าใคร
นี่
ของใคร ของเก้น โอ้
หัก
หัก อะไรหัก
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ มีตังค์ไหม มี โอ้ย ไก่ตากระตากกระตาก โอ้ย ไก่กระตากกระตาก ไก่ตกใจ อ้าว โอ้ ไก่ตกใจ ไก่ตกใจหมดเลย เก้นตกใจไหมครับ ตกใจไหมครับ ครับ อ้าว หวัดดีครับก่อน หวัดดีครับก่อน หวัดดีครับ